สวัสดีครับผู้ประกอบการทุกคนสำหรับในช่วง NEC Billionaire วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโอกาสทางด้านธุรกิจ ทุกวันที่เรามาทำงานร่วมกันตั้งแต่ 6.30 น จนถึง 9.30 น เราจะมามอบโอกาสทางด้านธุรกิจให้กับเพื่อนผู้ประกอบการใน chapter นี้ ในวาระที่ผ่านมา Billionaire Chapter ของเราสามารถส่งมอบโอกาสทางด้านธุรกิจให้กันมาแล้วมากกว่า 112,823,160 บาทเลยทีเดียว ดูจากสถิติจาก BNI ทั่วประเทศไทยนะครับ จากจำนวนสมาชิก 35 คน เราจะสามารถมอบโอกาสทางด้านธุรกิจให้กันถึง 58 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มจำนวนสมาชิกจาก 30 คนขึ้นไป 70 คน เราจะสามารถเพิ่มโอกาสทางด้านธุรกิจให้กันถึง 185 ล้านบาทเลยทีเดียว ถ้าเราเพิ่มจาก 35 คนขึ้นเป็น 100 คน แสดงว่าเราเพิ่มจำนวนสมาชิกแค่ 3 เท่าเท่านั้นเอง เราก็จะมีโอกาสทางด้านธุรกิจถึง 538 ล้าน4แสนบาทเลยทีเดียว นี่คือสถิติของประเทศไทยนะครับ ถ้าเราเพิ่มจำนวนสมาชิกแค่ 3 เท่า เราจะมีรายได้กลับคืนมาถึง 9 เท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สมาชิกทุกคนไม่ควรที่จะวางเฉยหรือนิ่งนอนใจคือ เราลองดูนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราครับสามารถที่จะนำมาเติมเต็มใน power team ของเรา เพื่อที่จะสร้างโอกาสทางด้านธุรกิจอย่างไร ให้กับเราและให้กับ chapter บ้าง เพื่อที่จะได้มียอด thank you กันในแต่ละสัปดาห์มากมายอย่างที่เราได้กล่าวมาแล้ว ส่วนหลักเกณฑ์นะครับที่จะสร้าง visitor ขึ้นมาใหม่นะครับ ง่ายนิดเดียว ทุกคนในที่นี้นะครับล้วนไม่มีใครเคยเป็นสมาชิกมาก่อน ทุกคนล้วนแต่ได้รับโอกาสจากคนอื่นทั้งนั้น ซึ่งมาเป็น visitor แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสทางด้านธุรกิจนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางของเรามีคิดอย่างเดียวคือ frogs กบ แล้วกบเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเชิญสมาชิกล่ะ เรามาดูง่ายๆเลยครับ ตัวแรกของกบก็คือ F Friend เรามีเพื่อนไหมที่จะเชื้อเชิญเขาเข้ามาสังเกตการการทำงานของพวกเรา เรามี R Relative ไหมคือเครือญาติ แน่นอนถ้าเครือญาติของคุณทำธุรกิจ เขาจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะต่อยอดอย่างแน่นอน และที่สำคัญคือ O Organization คือองค์กรสมาคมหรือบริษัทที่คุณทำงานด้วยอยู่ ในนั้นนะครับอาจจะมีกลุ่มเป้าหมายที่สามารถมาเติมเต็ม power team เรา ให้สามารถที่จะทำเป็น power team ที่เข้มแข็งและเพิ่มมากขึ้นได้ และที่สำคัญต่อมาคือ geography คือกลุ่มสังคมหรือชุมชนที่คุณอยู่นั่นแหละครับ คุณอย่ามองเลยผ่านไป คุณอย่ามองข้ามไป เพราะกลุ่มผู้ประกอบการนั้นนะครับ คือผู้ประกอบการตัวจริงที่อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ เขาพร้อมที่จะเติมเต็มให้คุณได้ตลอดเวลา เราอย่ามองข้ามมองเลยไปเลยทีเดียว และอีกอันหนึ่งก็คือ Social Media S สำคัญเลยมาจากไหน มาจาก LINE มาจาก Facebook มาจาก TikTok มาจาก Instagram ทุกคนนะครับคือกลุ่มเป้าหมายที่เราสามารถที่จะเชิญเข้ามาเป็นอยู่ใน Power Team เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีโอกาสทางด้านธุรกิจได้อย่างมากมายด้วยเช่นเดียวกัน โอกาสทางด้านธุรกิจมันอยู่ที่ใครมองเห็นคุณ แล้วคนที่มองเห็นคุณนะครับ จะสามารถต่อยอดโอกาสนี้ให้กับคนอื่นตามที่ท่านได้ประกาศ looking for ในแต่ละสัปดาห์ได้หรือเปล่า นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ท่านต้องทำให้ปรากฏขึ้นในการประชุมแต่ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ NEC Billionaire ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสร้างโอกาสทางด้านธุรกิจต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ จาก NEC Billionaire สวัสดีครับ